สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มี่จะพาไปเฮ็ดกระเบื้องหมากบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ ปั่นจักรยาน ไปกันเลยจ้า
无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。我的仙女
บรรยากาศ สวีเดนค่ะ
是你，
โอ้ล่ะมีแต่ป่า
我爱的唯一。还爱着雨，而我，我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。我的仙女是你。
เราก็มาถึงป่ากันแล้วนะคะ มาเบิ่งกันเลยว่ามันจะมีซ้ำใด มันจะมีหรือบ่มีปีนย่างต่ออืมอันนี้ก็ต้นหมากบลูเบอร์รี่เด้อค่ะนี่ย่างอยู่นี่หมากกระดกคือหยังนี่เด้ป๊าดเบิ่งแน่ล่ะ เจ้าสิว่ามันดกซ้ำใดขนาดว่าท่านได้เปิดต้นเด้นี่ค่ะคันเปิดต้นสิซ้ำใดคะป่าก็อยู่ติดถนนเด้อค่ะบ่เป็นตาย้านป่าเมืองสวีเดนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตะปุติปิอยู่ค่ะอยู่หม้องนี้ก็มีสวยบ่พี่น้องเห็ดกามปูสวีเดนโอ้ยได้ยินเสียงรถปะคะรถก็แล่นผ่านไปผ่านมามันบ่เป็นตาย้านหรอกค่ะมันอยู่ในป่าป่าก็ป่าก็ติดถนนอุ๊ยตายโอ๊ยเกือบมันล้มเนาะผู้ขาก็ได้ปะเฮาออกจากป่าเถาะยุงหลายคักยุงหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างไปรถจักรยานเฮา ป่านี่ก็มีอยู่เห็ดตัวนี้ มีให้ค่อยเก็บไหมคะ มีกี่ดอกเนี่ย มีสามสี่ดอกอยู่เด้อ โอ้ยสิเป็นผลอยู่หยาเนาะ คนก็บ่เห็น
想着想你，我无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。我的仙女是你，我爱的唯一。海带着雨，而我，我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。我的仙女是你。想着想你，我无法入睡。我的仙女是你，能让我着迷。我的仙女是你，我爱的唯一。海带着雨，而我，我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。我的仙女。